สวัสดีครับ พวกเราก็คือแก๊งเด็กนะครับ วันนี้พวกเราก็จะมารีวิว อะไรไปดูกันเลย รีวิวเลย รีวิวเจ้าสิ่งนี้แถมแถมขนมกระดาษนั่นเองที่เขียนได้ ก็มีคนคอมเมนต์มา ให้กินขนมกระดาษนะคะ วันนี้เราก็จะมากินให้ดู ก็ กินขนมกระดาษนะอันนี้ก็จะเป็น อะไรนะวิว นี่คือปากกานะคะที่เขียนแล้วกินได้ อันนี้ก็คือแผ่นกระดาษที่เขียนได้ มีสองสีผสมกัน มี ไม่รู้เดี๋ยวนะค่อยทีหลังนะคะ เราไปเริ่มแกะกันเลย นี่นะครับก็จะเป็นอย่างนี้ เราก็จะมาเริ่มการแกะกันเลย แกะตั้งแต่แรก
กันไกลกันไกล
นี่นะครับก็แกะมาเรียบร้อยก็อุ้ยมีสองรสสองสีรสชาตินะคะ ก็มีสีเหลืองแล้วก็สีฟ้าน่ากินมาก ปากกาเม็ดอุ้ยมันก็คล้ายปากกาเมจิกน่าเดี๋ยวเราไปกินกันเลย เราจะมาแกะกันเลยนะคะ นี่
ลองวาดลองวาด
เดี๋ยวเราจะมาวาดกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเขียนเลยนะครับ นี่ครับเราเขียนแก๊งเด็กเสร็จแล้วนะ เราจะมาลองกินกันเลย ไม่มีกลิ่นนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกินกันเลย อร่อยครับ
ไหนไหนพี่ขอลองกินหน่อย
อร่อยนิดนึง ไม่ค่อยอร่อยเนาะ อร่อย
ไม่อร่อยอะครับ
ไม่อร่อยอ่ะ
แล้วรู้สึกเสียดายตังค์ไหมครับ
ได้มาก
นะครับเอาขอลองกินหน่อย
อร่อยอยู่
แก๊งเด็กครับผม อร่อยมากค่ะ อร่อยอะ
คือรู้สึกการตอน เดี๋ยวเราจะมากินแผ่นต่อไปเป็นสีเหลืองละ
ไม่ต้องเขียนแล้วกินไหมครับเอ้ยมีกลิ่นไหม มันจะติดเพดานฟันนะครับ
ไม่อร่อยเลยครับ ทีหลังอย่าซื้อมานะครับเพื่อนๆเราจะมาวาดก่อนวาดเป็นตัวทำ
มันไม่อร่อยอะฟิล์ม
ยังไงก็ได้เปลี่ยนไปเถอะเราซื้อมาแล้ว
ตั้ง200กว่าบาทเลยนะเว้ย
เออช่างเถอะไม่แพงหรอกแค่นิดเดียวเอง หาง่ายๆ
เวลาจะหมดแล้วเร็วๆวาดขนมกระดาษนะครับ โดนกัดไปแล้วนะครับ
นี่คือดินสอที่เรากำลังจะเขียนใช่ไหม แล้วก็โดนกัดไปแล้วเนาะ เขาบอกว่าอย่าลืมกดไลค์นะ
เอาละครับ
ฟิล์ม โอ้ย เป็นไงบ้างครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ เพื่อติดตามคลิปของเรา อร่อย